เอาบ่ได้แต่งหน้าคือทาลิป
ลองลิป
อันนี้คือรองลิปเหรอคะ
ลองให้เพิ่นเบิ่ง
อันนี้คือทาลิปแล้ว
ใช่ ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน คลิปนี้จะถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะทุกคน แต่ว่าทาแขนแล้วแหละเมื่อกี้ นี่เลย นี่ลิป นี่หกสี อันนี้ทาสองสี ทุกคนเบิ่ง ทุกคนดูนะ โอ้ยหกเถอะพี่น้อง แต่วันนี้เรามาลองลิปกลอสนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นลิปพราวแมทลิปที่เรา ขายดีมาก เนี่ย นี่ แล้วก็ นี่นะคะ อันนี้ตอนนี้เขาจัดโปร 129 บาท 129 บาท ราคาเต็มคือ 390 บาท หนึ่งแท่งตอนนี้เราจัดโปรที่ 129 บาท ใครอยากได้กับพิมพ์สนใจได้ใต้คอมเมนต์ แต่ว่ามื้อนี้ เฮาสิมาทดสอบ ลิปกลอส ลิปกลอสเด้อบัดที่นี่ต่อไป อันนี้คือขายดีมากนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะมาทดลองลิปกลอสมา อยากรู้ว่า ลิปกลอสที่เราสั่งมาเนี่ย สูตรพิเศษ ทาปากให้มันดูชุ่มฉ่ำ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น matte ใช่ไหม มันเป็นลิป matte ใช่ไหม พราว matte lip ทีเนี้ยเราก็เลยสั่ง ลิปกลอสมา เดี๋ยวนี้ความว้าว
อืม
เนี่ย เราอยากรู้ว่า มันจะออกไหม เพราะว่าเขาซื้อลิปกลอสตามท้องตลาดมาใส่น่ะ คือมันจะเฮ็ดให้ละลายสีออก แต่ว่าตัวนี้น่ะ เขาสิลองเบิ่งว่ามันจะออกบ่ คลิปนี้เป็นพยานนะคะ อุ๊ย บ่ออกอีหลี
อุ้ย เลิศ
ประสบความสำเร็จ
เอาไหมด้วย
แต่ว่าอันเก่าอะ
เลิศเลิศ
เลิศบ่
เลิศ
เลิศ
นี่ละ
อันเก่าที่เขาเอามาลองน่ะ แล้วก็เขาซื้อนำตลาดทั่วไปที่เอามาลองน่ะ มันจะละลายลิปออก แต่มันไม่ได้ออกหมดหรอก มันก็ยังติดอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ แดงติดทิชชู่ แต่ตัวนี้คือไม่ติด
เลิศ
มันก็เลิศแท้
ต่อไปนี้เขาบ่ต้องมาพะวงอันนี้แล้ว
ใช่ อุ้ยมาทาอีกนะสู ลองมาอีกกัน ตัวกูบ่นี่
เอาดี
ฉันเปลี่ยนสูตรสุดฤทธิ์ เฮ้ย แล้วเฮ็ดได้อีหลีว่ะ
พราว matte lip จะมีลิปกลอสด้วยนะคะ ต่อไปนี้ ทำให้ปากฉ่ำวาว เพราะตอนนี้เป็นพราว matte lip ทาแบบคือ บ่ได้มีความว้าว แต่ว่าจะเป็นลิป matte ที่ติดทนมาก อันนี้129นะคะ แต่ลิปกลอสเรายังนะคะ
ล็อกสองชั้น
เรายังไม่ได้ ทำขายนะ เราทดลองก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากเอา พราว matte lip ไปทดลองก่อน ก็พิมพ์สนใจได้เลยเนี่ย เพราะว่าเนี่ย ไม่ติด 129 บาท โปรนี้จัดเลยค่ะ ใต้คอมเมนต์นะคะ
พวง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 มะนาวจำไว้เจอสาวโอ้โอแม่แก้วสาริกา เรือน้องสร้างรอกันดาไอ้ยันละกะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง คุณแม่เพิ่นฝากอันบักสตอมาให้พี่น้องขา คุณแม่ฝากสตอมาจากนครศรีธรรมราชนะคะ คุณแม่สยามเพิ่นบอกว่าบ่ออกน้ำมาสั่น
เอาคืออ่านชื่อคนละ คือว่าบอกงามจังได
วันนี้ฝากสตอมาให้บอกว่าอ่านเห็นครอบครัวนิลุยมากินกับแม่อยากฝากไปให้ว่าสั่นเพิ่นว่า ไปกินกับฮอตซีเดอร์สตอไต้ว่าซาน อุ้ยคือหมากงามแท้
อืม
ลาบปากเจหญิงก็พอยังอื่นอีกแล้วเนาะผู้มักสตอเนาะกินอยู่เบิดมือ
บัว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ สายตาหุ้งเบิดละบ่
เบิดแล้วเพราะเวลาพิมพ์แล้ว
มี
เป็นแม่ดี
อุ้ยน่าไงครับ
สตอไต้มันได้ไงสิล่ะสตอไต้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม
น่ากินมากเลย
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ได้ไงแห้งพี่น้อง
เอาไปทั้งโดนสุกเด่น
สุกแล้วนอนนี่
สุกเด่นแก่ละ
มันแก่ไหมเข้ามาแกงสิเลยเข้าว่ามันหวาน ปวกมันสิเป็นเหลืองๆนี่เห็นป่ะ
มันจะสุกอะไรอีดีตัวนั้น
นี่มันสีหวานหวานพี่น้องสตอมันแกงสิ
โอ้มันสิสุกกับตัวนี้
แมนมันสิบ่หึ่นมันสิมัน คันมันแกงสิมันสีหวานหวานมันเอากินเบิ้ง
มาละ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 คุณ นี่ลุย
บ่เสียมันสิเป็นหวานหวาน
นี่ลุยมาละภาษามักสตอคุณ
เอาซิมบ่เสียความเอ่ย
เบียอยู่
มันกินบ่ต้องแกะออกกินเบิดหันเลยมันกินได้
ดีบ่
แมนมันสิเป็นหวานหวาน
เหมือนนั่นสีสม อืม
สิเป็นหวานหวานมัน
ว่ายังก็ไม่แกงกินของรถ
หน่วยแก่แบบสีมันแสบ
อืม
แต่ถ้าว่าขันมันแก่มันแสบสตอเป็นอย่างเวลาเอ่ยสั่งเอ่ยสิมักสั่งเอาแก่ๆแก่น่ะมันสิแสบ
เปิดตัดให้ อืม อืม
ได้ไงแล้วสตอปักไต
มันบ่หืนเนาะ
แมนมันสิมัน
เพราะว่าหนูเคยซื้อไปกินอยู่แต่ว่ามันบ่ได้มันแหม่มันหืนแหม่
เอาขันหน่วยอ่อนมันสิหึ่น
บอก
ขันในอ่อนน่ะมันสิหึ่น
แสดงว่า
สตอเวลาเขาสั่งเขาต้องสั่งเอาแก่ๆ
แสดงว่าอยู่บ้านมันมีแต่หน่วยอ่อนๆ
แมน ขันอ่อนๆนี่มันสิหึ่นๆขันแก่ๆเนี่ยมันสิมันๆ
ทุกคนแกะใส่ถุงไว้น่ะ ซื้อเอา
แน่ไงคะ
50 บาท
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะถูกใจมากเพราะว่าบ้านนี้ลุยชอบกินสตอสตอนี่กินไปเบิดปีอีหลีเขายังอึง แต่ก่อนไปอย่างขึ้นมากินเพราะว่าไปอย่างขึ้นมากินสตอไตเพราะว่าแต่ก่อนไปอยู่ปักใต้พาลูกพาหลานหอบลูกหอบเต่าไปอยู่ปักใต้เอามอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่งอัดหา ไปหากรีดยางอยู่ปักใต้
หน่วยในแบบใหญ่นะ
สวยมากนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ฝากสตอมาให้นะคะ ลูกใหญ่มากถูกใจคุณแม่เสื้อบอ
ที่ใจเจหญิง
หวานหวานหวานวะ
โห พยายามกินปัวๆหรอก
ข้างนอกมันสีหวานหวานแต่หันหน่วยมันแก่
โหเขากินแล้วว่างันแต่บ่ฮู้
นี่เหลืออีกอยู่ได้เสียงใหญ่แล้วว่ะ
คุณทั้งหมดกินบวมๆอยู่พี่น้อง แซ่บหลาย
อ่ะมันสุกมันกับหวานนี่คือมันสุกนี่
พี่น้องเบิ่งตัวในใหญ่ๆ นี่คือสตอไต่ของแท้สตอปักใต้ของแท้นะจ๊ะทุกคนเบิ่งที่ละเบิ่งในมันโอ้ยเบิ่ง ในใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่ง
พัดใส่หมูหมูนั่นนะจ๊ะ
เดี๋ยวหมูยังโยมข้าวเห็ดกระด้าเมนูผัดสตอใส่หมู
หุงข้าว
อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่
ได้อยู่นะ
สิเฮ็ดเมนูอีกแล้วบ่
มืออื่น
บ่ว่าสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้
หมูเหลือไว้อยู่
นั่นนี่ด้วยแล้วได้เมนูหนึงอะเด้ หมูได้หรอบ่
ก็ยังมาต้มไข่
ผัดสตอสตอถ้าจะผัดใส่หมูเนี่ยสตอผัดใส่หมูต้องใส่กะปิ
ลาเฮ็ดสูตรนี้ด้วยล่ะมื้อนั้นแซ่บอยู่
เมื่อไรล่ะ
มื้อนั่นล่ะ
อีมื้อใดเจ๊ยิงมาแซ่บเย็น
มื้อถ้ามันจำไม่ได้
เว้ยนะ
เดี๋ยวมื้อนี้เลยจะไปมื้อนั่นเด้เขายังถาม
บ่ขอกินผัดไข่เค็มกันแล้วกัน
โอ้มือนั่นจะคล้องผัดบ่
เบิดค่ะ
ผัดใส่กะปิจักหน่อยเพราะว่ากลิ่นกะปิเวลาเราไปผัดมันจะหอมแล้วมันจะไปตัดกับกลิ่นสตอ มันจะหอมแล้วก็ผัดกะปิสตอผัดกะปิใส่หมูก็ได้ใส่กุ้งก็ได้มันจะอร่อยนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ เนี่ยมันจะออกนี่
พี่ก็ใส่
พี่น้อง
ให้เบิ่งหมกม่วงบ่ เอ้ยมีเงินอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุยชาแนลนะจ๊ะพี่น้องคะวันนี้เขาจะมากินบักม่วงนะคะพี่น้องนิลุยไป เห็นบักม่วงมาแล้วอุ้ยเกียบเห็นนอนนี้แน่นเนาะ
นอนอีนั่น
นี่ไง
อืม
เนี่ยมันจะออกนี่
พี่ก็ใส่ชุดเซ็กซี่เนาะจะได้ออก คือหอมรสดี
มากินมะม่วงพี่น้องขา
น้ำลายแตก
เฮ็ดเจียวบอกพริกผงมันลาด ยั่วยั่ว
น้ำลายแตก แต่ว่าเจ๊หญิงเราต่ำกระท่อนแซ่บ เพิ่น จึง
อย่าซองไต่จานเด้อพี่น้อง
ให้เบิ่งหมกม่วงบ่
ฟ้าหมอกเอาฟ้าหมอก
อืม
นี่แม่ก็จะไม่กินเป็นแต่แซ่บค่ะ หมอเขาบ่ได้กินหลายเด้อค่ะ ผลไม้
อืม
<laughs> ม่วงเฮ็ดน้ำลงไปอีก
มะม่วงมาเป็นผลไม้มันเป็นหมักสม
โอ้ <laughs> ได้อยู่บ่ อุ้ย ส่ำส่ำ
มะม่วงค่ะ เอา
ลูกคอ หลามาได้ใส่
ลาเอาแม่อีกมา
ไม่ได้ผู้บ่าวไปหับแต่ว่า
บ่แม่น
ไปบริจาคไปเลยเด้อ ไปบริจาคไปจิ้มหมากม่วงให้แม่ไปเลยเด้อ ลูกคอ
อืม อืม เปรี้ยว แซ่บพี่น้อง
ไปซื้อแนวละอุ้มถ้วยสีชมพู
โอ้ย
ก็เลยสีขาว
เดี๋ยวสิเป็นบ้าเอาแต่สีชมพูเนาะเจ น้ำยาจักมันหอมบ่หอม มันคันมันขวดสีชมพูก็ซื้อโลด
เอียงกระตับ แล้วมันจะตกเด้อ มันจะตก
มาพี่น้องมากินนำกัน เปรี้ยวมาก อร่อยมาก อืม